สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป random นะคะ โดยใช้ไพ่ทาโร่นะ แล้วก็ใช้ไพ่ Oracle Card นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดถามทีละใบเลยเนาะว่าอะไรยังไงอะมาใบแรกเลยไม่ให้เสียเวลา สถานการณ์ของพวกคุณนะ10ถ้วย มีความสุขปกติสุขดี ในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณและเขาเนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่อยากจะเป็นครอบครัว นะคะ อาจจะมีเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไม่ฝั่งเขาก็ฝั่งคุณนะคะ แล้วคุณกับเขาเนี่ยมีความต่างกันด้วย ก่อนหน้านี้อาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ผู้ใหญ่หรือว่าใครสักคนหนึ่งไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ แต่ทั้งนี้มันก็ผ่านพ้นไปด้วยดี แล้วเชื่อว่าในอนาคตสามารถที่จะผ่านพ้นไปด้วยดี ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะก่อนหน้านี้มันมีการเศร้าเสียใจ หรือว่าตอนนี้กระบวนการของคุณอยู่การเศร้าเสียใจ เชื่อว่าในอนาคตนะคะ อันใกล้นะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะ ผ่านพ้นไปได้ดีนะคะ ต้องใช้เวลาในความสัมพันธ์นี้ให้มากๆนะคะ Love yourself first นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต้องหันมามองตัวเองและรักตัวเองนะคะ และอารมณ์ตอนนี้นะคะสวิงด้วยนะคะ อารมณ์ของคนที่เลือกกองที่ไม่ใช่เลือกกองที่คนที่เข้ามาดูแรนดอมนะคะ อารมณ์สวิง ก็คือแบบ มีความหาที่ปรึกษาด้วยนะคะ ของคุณนะ อารมณ์ของคุณหาที่ปรึกษาหรือว่าหาที่พึ่งทางใจอะไรเนี่ยได้หมดเลย เพราะว่ารู้สึกเศร้ารู้สึก karmic รู้สึก toxic ในความรู้สึกเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่ม สี่ไม้ คุณอาจจะพยายามเข้าหาครอบครัวมากขึ้น หรือว่าอยู่กับครอบครัวตัวเองนะคะ ที่ปรึกษาที่ดีคือครอบครัว หนึ่งดาบ แล้วเขาก็ให้คำปรึกษาได้ดีด้วยนะคะ คุณก็รับฟัง แล้วก็ อารมณ์เหมือนแบบ ฟังครอบครัวว่าไม่ควรทำตัวแบบนี้ หรือว่านิสัยอารมณ์ใจร้อนนะคะ ด่วนตัดสินใจ เรามองเห็นไพ่สรุปแต่แรกว่ามันโอเค แต่ตอนนี้ คุณอาจจะมีความเศร้าเสียใจแหละ แล้วเชื่อว่ามันน่าจะผ่านพ้นไปนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่ามีกำลังใจดีๆ คุณมีความคิดถึงเขานะคะ มีความคิดถึงคนนั้นนะ คนที่คนนึกถึงนะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ เมนกรกฎพิจิก แล้วก็คุณอาจจะคิดถึงคนที่เป็นมังกรนะคะ ชาวธาตุ ดินได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ คนคิดถึงเขา คนนั้นคิดถึงวันเก่าๆ คิดถึงตอนที่สื่อสารกันต่างๆ นานาที่แบบใกล้ชิดสนิทสนม นะคะ High Priestess เป็นการคิดถึงที่แบบมีความกังวลใจ แล้วก็คุณรู้สึกว่ามันน่าจะพัฒนาไปไม่ได้ รู้สึกว่าโอเคอยู่แบบนี้ก็ได้ ไม่อยากทำให้เขาลำบากใจ หรือว่าให้หลายๆฝ่ายลำบากใจ คุณน่าจะเป็นคนที่เกรงใจ แล้วก็แบกความรู้สึกตัวเองไว้เยอะเกินไปหรือเปล่า นะคะ สี่เหรียญเกิดขึ้น เนี่ย อาจจะมีอุปสรรคหนึ่งก่อนหน้านี้ที่มีคนไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ไม่ฝ่ายเขาก็ฝ่ายคุณนี่แหละ ก็เลยเกิดสี่เหรียญ ถ้าตอนนี้มันกำลังเกิดแสดงว่ากำลังอยู่ในกระบวนการนี้เนาะ ก็ต้อง คือต้องแบบอยู่ใน safe zone ตัวเองก่อนละกัน อะไรที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยก็อยู่ใน safe zone ที่ดีที่สุดละกันเนาะ ก็คือไม่ต้องไปคิดถึงเขามาก หรือว่าไม่ต้องไปสื่อสารกับเขา นะคะ แต่คุณมีความคิดถึงอยู่แล้ว เด็กถ้วย คุณมีความคิดถึง มีความเอ็นดู มีความปรารถนาเขากับคนนั้นมากๆเลย คุณอยากส่งข้อความหาเขา คุณและเขาน่าจะอยู่แดนไกล ทำไมเรารู้สึกว่าคุณอยากส่งข้อความ เพราะว่าคุณคิดถึงการสื่อสารแบบ หลายๆเรื่องที่รู้จักกันกับเขา แล้วก็มีการแบบอยากส่งข้อความไปหา นะคะ คุณและเขามีความต่างจริงด้วย อายุเนี่ยไม่ได้สนแต่ว่าคุณเป็น Page of Cups เขาเป็น Page of Wands นะคะ อาจจะต่างเรื่องของความรู้สึกที่เขาไม่ได้ deep intense กับเราขนาดนั้น แต่ตัวเรานี่สิจะ addict แล้วก็ intense กว่าเขา ส่วนเขานะคะจะออกแนวแบบใช้ตรรกะเยอะเกินไป ไม่ใช้ความรู้สึก นี่แหละนี่คือความต่างและอุปสรรคหนึ่งนะคะ อ้าว แต่สามารถเป็นคู่รักกันได้ มันลงตัวไง เพราะว่าคนนึงใช้ความรู้สึก คนนึงใช้ตรรกะ พอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันลงตัวรู้สึกว่ามันไปกันได้ความเป็นจริงน่ะ แต่มันก็จะมีเงื่อนไขและอุปสรรคหนึ่งที่อาจจะเป็นไม่ฝั่งแม่พ่อแม่คุณแล้วก็ฝั่งพ่อแม่เขานี่แหละนะคะ หนึ่งเหรียญ พวกคุณน่ะอยากเริ่มต้นกันใหม่นะคะ อยากเริ่มอะไรใหม่ๆอยู่แล้วนะ แล้วเชื่อว่ามันทำได้ ถือว่าคิดบวกคิดดีค่ะ เราก็เชื่อแบบนั้นนะ เพราะไพ่สรุปของคุณเป็น Ten of Cups น่ะ มันเหมือนเล่าเรื่องราวต่างๆ ทั้งหมดกว่าจะไปเป็น Ten of Cups นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อารมณ์เหมือนเล่าแบบเล่าย้อนเนาะ ย้อนกลับอะ โอเค เดี๋ยวเราดูเพิ่มนะคะว่ามันจะอะไรยังไงต่อนะ ภาพรวมทั้งหมดขยาย Ten of Cups นะคะ เพราะว่ามันเหมือนเล่าอดีตหรือว่าช่วงที่ควรเป็นแล้วมันจะไปเป็น Ten of Cups โอเค ภาพรวมทั้งหมดของ Ten of Cups นะคะ 5 เหรียญ เด็กดาบ 6 เหรียญ 4 ดาบ Hermit แล้วก็ Seven of Cups ภาพรวมทั้งหมดนะคะ คุณจะมีการ give and take เท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็เรียนรู้แบบ getting to know each other กันต่อไป แล้วก็อาจจะมีการติดต่อกันบ้าง แล้วก็ห่างหายกันบ้าง แล้วก็กลับเข้ามาบ้าง จะเป็นแบบนี้สักระยะหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เพราะว่ามีคนอื่นหรืออะไร แต่เป็นเพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ที่เยอะทำนะคะ เยอะสิ่งเยอะอย่างที่จะต้องทำ ดังนั้นก็ต้องเอาเวลาเนี่ยไปให้กับตัวเองให้มากกว่านี้ เหมือนต่างคนต่างมาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันในเรื่องของหน้าที่การงานด้วย แล้วก็เรื่องอื่นๆในเรื่องของสภาวะจิตใจได้ด้วยเช่นกันนะคะ มันก็เลยจะมีการเข้าๆออกๆเข้าๆออกๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ของนางฟ้านะคะ ว่าจะเป็นอะไรยังไง ไพ่ของนางฟ้านะคะ New Love True Love Make the effort For yourself แล้วก็ engagement นะคะ พวกคุณก็จะเป็นสไตล์นี้แหละค่ะ เขาเข้าออกเข้าออกจนกว่าจะเป็นที่รักของกันและกัน และเป็นคนใหม่ๆในชีวิตนะ ยังไม่ได้คบกันเลยบางคนนะคะ จะได้มาคบกันแล้วก็ศึกษากัน แล้วก็ คบกันในระยะยาว long term relationship ได้นะคะ อย่างที่ว่าจะอยู่กันแดนไกลนะ ทุกสิ่งอย่างเขาอาจจะมีการแบบให้เราไปอยู่ด้วยกับเขาก็ได้นะคะ ทั้งนี้ตอนนี้ถ้ามันยังเป็นการที่แบบว่าอยู่ safe zone ตัวเองและปลอดภัยนะคะ ก็อยู่ไปก่อน แต่ถ้าสมมติว่าเราคิดได้ นะคะ เราก็ break ทุกอย่างทิ้งนะคะ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี โดยการกระทำกันของทั้งสองฝ่าย ที่แบบว่า take action กันให้รับรู้ว่าฉันยังคิดถึงฉันยังรักเธอนะ ฉันยังต้องการเธออยู่ แล้วก็อยากแต่งงานนะคะ ทั้งคู่นะคะจะมีการ take action ในอนาคตนะ เพื่อไปแต่งงาน แล้วก็เป็น 10 ถ้วย Heart with the key เห็นไหม Palm tree แล้วก็ mask นะคะ ทุกสิ่งอย่างจะถูกปลดล็อก หน้ากากที่เคยสวมก็จะถูกถอดนะคะ เพราะว่าคุยกันด้วยใจนะคะ ความสัมพันธ์นี้ ถ้ามาอยู่ร่วมกันเหมือนเป็น safe zone ของกันและกัน แล้วจะปลอดภัยในความรักความรู้สึก แล้วก็ ผู้ใหญ่เห็นด้วยดีงาม บทสรุปนะคะ โอเค ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย